ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนะครับได้มีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดนะครับเพื่อขอบคุณที่ดูแลประชาชนในช่วงโควิด -19 โดยจัดเครื่องอุปโภคและบริโภคมอบเป็นขวัญกำลังใจครับ พลตำรวจตรีวิมลพิทักษ์บูรพาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรและแม่บ้านตำรวจพร้อมด้วยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคและอาหารให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับกำลังพลนำไปบริโภคให้ครอบคลุมทุกนายครับ ทั้งนี้ตำรวจทุกนายต่างมีส่วนร่วมในการปฏิบัติร่วมกับทุกภาคส่วนในการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนด้วยความตรากตรำในขณะเดียวกันยังคงปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนอันเป็นหน้าที่หลักอย่างเต็มศักยภาพโดยมิได้ย่อท้อหรือเหน็ดเหนื่อยแต่อย่างใด ดังนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบ.ตร.และนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจจึงได้จัดกิจกรรมขอบคุณตำรวจที่ทำหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ดูแลประชาชนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยมอบเงินผ่านตำรวจภูธรจังหวัดจำนวน 50,000 บาทเพื่อส่งมอบให้กับตำรวจที่ได้รับความเดือดร้อนและก็รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับเพื่อแสดงความห่วงใยต่อผู้ใต้บังคับบัญชาและให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนสมดังเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างแท้จริงโดยได้มอบถุงแบ่งรักปันสุขซึ่งบรรจุสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้แก่ข้าราชการตำรวจภูธรในพื้นที่จังหวัดสตูลเอาไว้ด้วยครับก็ถือว่าเป็นภาพความประทับใจที่เกิดขึ้นนี่ก็มีการโอบกอดกันด้วยนะครับก็มอบให้กับครอบครัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยสำหรับเครื่องนะครับอุปโภคบริโภคแล้วก็อาหารสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะครับไว้ใช้ในชีวิตประจำวันกันต่อไปนั่นเองครับ